ค่ะเราจะพามาสวนผักหวานนะคะ ผักหวานของเรานะคะ มีพนักงานเก็บผักหวานนะคะ มีคนงานเก็บค่ะโลละ300ปีนขึ้นไปเก็บให้นะคะนี่ค่ะ ผักหวานของเราก็จะมีแต่ยอดอ่อนๆอย่างนี้นะคะเนี่ย โอ้โหนะแตกตลอดนะเก็บไม่ทันเลยกันนะคะเพราะเก็บยากนิดนึงต้องใช้บันไดปีนนะคะ ใครสนใจจะกินนะคะ สั่งได้ค่ะนี่ค่ะนู่นข้างบนผักหวานใช่ไหมผักหวานป่านะคะ นี่ไม่ใช่ผักหวานบ้านค่ะ ผักหวานป่าแต่อัญเชิญมาปลูกอยู่ที่บ้านดกนะคะ มีค่ะ ใครสนใจก็สั่งได้นะคะเนี่ย เก็บไม่นานมันก็จะแก่ใบเนาะ แต่ตอนนี้ใบอ่อนๆยอดอ่อนๆอย่างนี้มีหมดนะคะ ยอดอ่อนๆเลยค่ะเนี่ย เก็บไปผัดน้ำมันหรือไปแกงใส่ไข่มดแดงก็ได้เนาะ นะคะเนี่ย มีหมดนะต้นนี้ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะพามาดูต้นเนี่ย วันนั้นเก็บไป3 กิโลแล้วโอ้ยหมดต้นเลยครับกว่าจะได้3 กิโลนี่ค่ะ มันก็แตกเรื่อยๆนะคะเนี่ย ผักหวานป่านะคะ FC เจ้าค่ะผักหวานป่า ผักหวานป่าสั่งได้นะคะ300ส่งฟรี300ส่งฟรีนะคะ ต้องขึ้นไปเก็บนู่นนะต้องใช้บันไดนี่เห็นไหมคะ แล้วเบามากด้วยนะคะ300นี่ได้เยอะมากเลยค่ะ ผักหวานป่านะคะ ดูต้นดิค่ะ ต้นใหญ่ นี่ค่ะ พนักงานต้องปีนเสี่ยงชีวิตขึ้นไปเก็บนะคะนะคะเห็นไหม ไม่ได้เก็บง่ายๆนะคะโอ้ก็จะได้300 1 กิโลดูน้องวัวน้องวัวบอกมาอีกแล้วละอึง <laughs> นะคะ รีดนมวัวกันนะคะเราก็มาแอบมองนะคะวัวบอกอย่ารบกวนนะ มากินขี้วัวเหรออึ่งโอ้ยไม่ใช่ค่ะจะมารีวิวผักหวานอันนี้ลูกผักหวานป่านะคะ อันนี้คือลูกผักหวานป่าค่ะนี่ค่ะ ลูกผักหวานป่านะคะนี่เห็นไหม ดกมากเลยนะคะ ต้องขยายพันธุ์แต่ส่วนมากเขาตอนกิ่งกันอันนี้ก็ลูกผักหวานนี่แก่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูลูกผักหวานที่แก่แล้วนะคะ ลูกผักหวานที่แก่แล้วก็จะเป็นนี่โอ้ยเหมือนอันนั้นเลยอะ เหมือนมะไฟเลยเนาะ ลูกผักหวานแก่ดกมากเลยค่ะเดี๋ยวก็จะต้อง ทำการเพาะพันธุ์ตรงนี้เยอะมากนะลูกผักหวานแก่นะคะลูกผักหวานแก่ คำว่าแก่ พูดเบาๆก็เจ็บต้นนี้ลูกมันแก่เยอะมากเลยนะคะเพราะข้างบนอีก พร้อมที่จะออกดอกขยายพันธุ์เยอะเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เมล็ดผักหวานนนเป็นช่อๆฉันนึกว่าพวงมาไฟฉันกำลังจะจกกินป้าเขาบอกด้วยอันนั้นคือลูกผักหวานนะอึ่งอึ่งอย่าไปจกกินนะ นี่คือลูกผักหวานนะจ๊ะต้นผักหวานป่าจ้ะ ไม่ใช่ต้นมะไฟนะจ๊ะอึ่งเห็นไหมเนี่ย ผักหวานนะจ๊ะผักหวานจ้าไม่ใช่ผักขมนะจ๊ะ ผักหวานสนใจสั่งค่ะ300ส่งฟรีนะคะ300 บาทค่ะตัวเอาแต่ยอดอ่อนๆอย่างนี้เลยนะคะ แก่ๆเราไม่ขายนะเราจะอยู่จะ <laughs> ว่าไงจะหมาจ้ะ มาดูอึ่งรีวิวผักหวานเหรอจ้านะคะ ไอ้เบิงเด้อสูนี่เห็นปะ โอ้ยง่วงก็ห้องแล้วอึ่งก็ห้องอึ่งอ่ะหูข้างบนยอดเนี่ย นะคะเริ่มแตกแล้วใครสั่งได้เลยนะคะตอนนี้มันแตกทุกวันค่ะเพราะว่าฝนตก รดน้ำมันก็แตกค่ะป้าเขาบอกโอ้แตกทุกวันเนี่ย เด็ดอ่อนๆเลยค่ะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เจ้าเห็นผักหวานข่อยบ่ผักหวานโป่งเก้งโป่งเก้งนะจ๊ะสั่งได้ค่ะงัวก็มีนะคะงัวตัวละ50,000นะคะ 4-5 หมื่นสั่งได้ค่ะส่งด้วย จะไปทำงัวหงงัวหันสั่งได้นะจ๊ะหรือจะเอาวัวนมก็ได้นะคะ อึ่งก็มีนะคะอึ่งพันเนื้อนมไข่ค่ะ